สวัสดีครับ สวัสดี FC ไอ้หน้าขาวคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์นะ วันนี้เราเดินทางไกลนะปลายทางอยู่ที่จังหวัดระยอง ส่งนางฟ้าเจ้าตัวนี้นะฮะโตโยต้า2.8 นะฮะรีโวเป็นตัว GR Sport นะครับผมนะฮะคือเป็นตัวใหม่ล่าสุดรถปี 2022 รถ 5 เดือนไมล์แค่ 7,000 โล ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับผมนะฮะไม่เคยเห็นรถเลย มั่นใจในคุณภาพของคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์นะฮะวันนี้ตัดสินใจซื้อรถแบบออนไลน์ วันนี้ไอ้หน้าขาวบริการส่งถึงที่ลูกค้าบอกว่าอยากเจอไอ้หน้าขาวมากๆนะครับผมนะวันนี้ไอ้หน้าขาวขอเป็นโซเฟอร์นะจัดส่งนางฟ้าไปทางจังหวัดระยอง สวัสดีครับ สวัสดี FC ไอ้หน้าขาวคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนะฮะบ้านฉางจังหวัดระยองนะฮะวันนี้ก็ไอ้หน้าขาวนะก็ได้นำนางฟ้ามาส่งถึงที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปถามคุณลูกค้านิดนึงนะทำไมต้องตัดสินใจมาซื้อรถกับไอ้หน้าขาวคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ทั้งที่พี่เขาไม่เคยเห็นรถเลยนะรถสวยตรงปกจริงหรือเปล่า และเขากล้าตัดสินใจซื้อรถมือสองแบบไม่เห็นรถเพราะอะไรเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่อะไรครับผม
พานุพงศ์ครับผม
พี่พานุพงศ์นะพี่พานุพงศ์อยู่แถวระยองบ้านฉางนี่เนาะ
อยู่บ้านฉางใช่ครับ
ครับผมถามพี่นิดนึงนี้การซื้อขายรถยนต์สมัยก่อนเนาะเราต้องเห็นรถ เราต้องได้ test รถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องได้ลองรถ
ใช่ครับ
แต่ทำไมวันนี้พี่ตัดสินใจซื้อรถทั้งที่พี่ไม่เห็นรถเลยรถราคาก็7-8 แสนเกือบล้านอ่ะเพราะอะไรครับบอกฝากบอกแฟนเพจนิดนึงฮะ
ครับ คืองี้ผมก็ติดตามเพจมาก็ระยะหนึ่ง
อืม
ทีนี้ดูไปดูมาก็มาปิ๊งเจ้าคันนี้
ครับ
ครับแล้วทีนี้ไอเราก็ ไม่ค่อยมีเวลาขึ้นไปด้วยครับจะขึ้นไปทีต้องลางานครับแต่ทีนี้เราก็ศึกษารายละเอียดรถพักหนึ่งแล้วก็ได้คุยกับไอ้หน้าขาว
ครับผม อืม ครับผม โอ้โหขอบคุณครับผม
ข้อตกลงต่างๆนานาก็ตรงปก
รถสวยตรงปกนะแล้วเงื่อนไขตามที่ตกลงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับบริการฉับไว
ครับผม
ไฟแนนซ์ผ่านง่าย
โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ครับรวดเร็ว1วันจบ
ก็ถือว่า happy เนาะไม่มีอะไรต้องปรับปรุงเลย
happy ใช่ใช่ครับ happy ใช่
นะฮะก็คือจากที่เรื่องอนุมัติแล้วพี่มีความกังวลไหมพี่ถามพี่นิดนึงนะเพราะทั้งที่พี่ไม่เห็นรถเลยการที่จะซื้อรถคันละเกือบล้านนะพี่คันนี้มันคือปี 2022 รถแค่ 5 เดือนไมล์แค่ 7,000 โล
ครับ
พี่มีความกังวลไหมเฮ้ยรถมามันจะตรงปกหรือเปล่ามันจะสวยไหมฮะบอกแฟนเพจนิดนึงฮะ
จากการติดตามทางเพจนี่ผมก็ ไม่รู้สึกกังวล
ครับ
ครับ
ก็คือมั่นใจ
เนื่องจาก ทางคาร์ทูแฮนนี่ได้การันตีเป็นอย่างดี
ครับ โอ้โห
ครับแถมมีเอกสารยืนยัน
ครับ
ว่ารถเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ถูกต้องตามที่เราได้คุยกันไว้
ครับผม
ทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะครับผมนะวันนี้ก็นำนางฟ้ามาส่งถึงจังหวัดระยองเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ขอให้พี่เขานะครับผมค้าขายร่ำรวยนะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับหวังว่าคันที่2 3 4ไอ้หน้าขาวคงได้รับใช้พี่คันต่อๆไป
ได้ครับ
โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ